แถวนั้นนะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่มันจะดูตัวเราแสงสว่างเท่ากันไหม
ลูกสว่างน้อยกว่าเจ้าค่ะ
น้อยกว่ามากไหม
ไม่มากเจ้าค่ะ
ไม่มากเลย
เจ้าค่ะ
ตัดสินใจขันธ์ห้านะเมื่อขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าของคนก็ดีสัตว์ก็ดีนะ ร่างกายของเราก็ดีร่างกายของคนอื่นก็ดี ที่มีธาตุสี่และมีอาการสามสิบสองมันสกปรกไปด้วยอุจจาระปัสสาวะน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง สิ่งทั้งหมดนี้เราไม่พึงปรารถนานะ และแล้วแล้วก็เราจะตัดความโกรธความพยาบาทการคิดจะไปฆ่าเข็นฆ่าใครๆแต่คนก็ดีสัตว์ก็ดีจะไม่มีในเรา เราจะให้อภัยกับคนที่ทำความผิดทุกอย่าง โดยไม่ถือโกรธ จิตนึกตามนั้นเปล่าลูก
คิดเจ้าค่ะ
สว่างขึ้นไหม
สว่างขึ้นเจ้าค่ะ
เท่ากันไหมยัง เท่าท่านไหม แถวที่สามนี่
เท่าเท่าแล้วเจ้าค่ะ
เท่าเลยนะ
เจ้าค่ะ
จิตคิดต่อไป ว่าขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้า ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเราเรียกกันว่ากาย นะ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เราเกิดขึ้นมาเพราะอำนาจกิเลสตัณหานำมาเกิด ฉะนั้นในเมื่อกิเลสตัณหามันเป็นเจ้าของกายเราก็จะไม่คบกับกิเลสตัณหาอุปาทานใดๆทั้งหมด ขึ้นชื่อว่าร่างกายประเภทนี้จะไม่มีสำหรับเราต่อไป ชาติต่อไปข้างหน้าคือการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีเราไม่พึงปรารถนา เราต้องการอย่างเดียวคือพระนิพพาน ทำใจให้มั่น แล้วดูรัศมีกายที่ลูกสว่างมากขึ้นไหม
ตอนนี้ขยับมาอยู่แถวสองแล้วนะเจ้าค่ะ
ท่านแถวสองเลย
เจ้าค่ะ
เออ เอ๊ะแถวสองนี่ลองนึกถามด้วยว่าท่านเป็นชั้นไหนกันนะ แถวสองท่านเป็นพระอริยะชั้นไหนตามความรู้สึก
อนาคามีมรรคเจ้าค่ะ
ได้มาเอานาคามีมรรค
เจ้าค่ะ
เออเมื่อกี้ว่าสกิทาคามี อนาคามีมรรคนะ
เจ้าค่ะ
ยังมีข้างหน้าสว่างกว่าใช่ไหม
ตอนนี้ก็ไม่สว่างเจ้าค่ะ
ไม่สว่างเลย
เจ้าค่ะ
ไม่ใช่แถวพระนะท่านสว่างไหม
แถวพระ
ที่สว่างกว่านั้นมีไหม
ตรงหัวแถวแถวที่สองนี่สว่างนะเจ้าค่ะ
วางมากนะ
เจ้าค่ะ
สามารถจัดใช่ไหม
เจ้าค่ะ
มันก็ดาวไหม สว่างแพรพึบ
เจ้าค่ะ
นั่นพระอรหันต์นะ นั่นตัดสินใจ ตัดสินใจต่อไปอีก พอนั่งมองลงมาข้างล่างดูร่างกายที่มันนั่งอยู่มันสกปรกมาก นะ แล้วก็มันก็เป็นทุกข์ ถ้าเราเกิดเป็นคนใหม่มันก็เป็นทุกข์เราไม่เอา ถ้าเราจะเกิดเป็นเทวดาหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับกลับมาเกิดเป็นคนเป็นทุกข์ใหม่เราก็ไม่เอา ถ้าเราจะมาเกิดเป็นพรหม ถ้าหมดบุญวาสนาบารมีจากฌานเราก็ต้องเกิดเป็นคนใหม่เราไม่เอา เราต้องการพระนิพพานเวลานี้ตัดใจเลยนะ
เจ้าค่ะ
ว่ามุ่งเฉพาะพระนิพพานจุดเดียวที่ข้าพเจ้าจะมา นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป วัตถุธาตุใดๆก็ตามและสิ่งที่มีชีวิตก็ตามร่างกายเราก็ตามร่างกายคนอื่นก็ตามทรัพย์สินก็ตามเราจะไม่ไม่ยึดถือว่ามันเป็นเราเป็นของเราต่อไป ใจทรงตัวได้หรือยัง
ได้เจ้าค่ะ
สว่างขึ้นไหมนะ
ระวังเจ้าค่ะ
ถ้าไปเทียบกับแถวหัวหัวแถวนี่คล้ายคลึงกันไหม ยังน้อยกว่าท่านใช่ไหม
เจ้าค่ะ
น้อยกว่ามากไหม
ไม่มากเจ้าค่ะ
ไม่มากนะ
เจ้าค่ะ
น้อยกว่าไม่มาก เอาละถ้าดีแล้ว นี่เข้าไปกราบสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ ว่าชาตินี้ข้าพระพุทธเจ้ามีโอกาสมาถึงพระนิพพานได้ไหม ฟังคำตอบตามความรู้สึกดูที่นี่ไม่ใช่เสียง ความรู้สึกว่าไง
ได้เจ้าค่ะ
ได้เลย
เจ้าค่ะ
อีกนานไหม ถามได้อายุถึงแปดสิบปีไหม
ไม่ถึงนะเจ้าค่ะ
ไม่ถึงเลย
เจ้าค่ะ
นี่ไปก่อนพ่อมาได้เอาเปรียบนะ เห็นแม่ไหม
เห็นเจ้าค่ะ
ใสใช่ไหม
เห็น ไฟเนี่ยแต่หน้าเห็นไม่ชัดนะเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไร ต้องค่อยๆดูทีละขั้นนะ
เจ้าค่ะเห็นตั้งแต่ไหลลงมาถึง ถึงเท้าเนี่ยชัดเจ้าค่ะ
อ่า ชัดนะ ต้องค่อยๆขอดูหน้าแม่ ต้องค่อยๆดูทีละส่วน เพราะสมาธิยังไม่กว้าง หน้าสวยไหม
ต้นแม่หน้า จมูกโด่งแก้มป่องเจ้าค่ะ
เออ
ปากสวย ปากห้อยสวยเจ้าค่ะ ปากย้อย
อืม
ตาโตนะเจ้าค่ะ
อ่า สาวแล้วแก่ลูก
สาวเจ้าค่ะ
นี่
ท่านแม่คางแหลมด้วยนะเจ้าค่ะ
นั่นเนี่ยเออดี แปลมันดูละเอียดเนี่ย เขากราบลาพระพุทธเจ้าให้ท่านแม่พาไปหาท่านปู่ท่านย่าลูก เพราะท่านเป็นผู้มีพระคุณมากนะ ถึงอย่างลูก
ถึงที่แล้วเจ้าค่ะ
เออเห็นท่านไหม
ท่านปู่ท่านย่า
เออ ท่านประทับอยู่บนอะไรลูก
ประทับอยู่บนที่นั่งเจ้าค่ะ
ที่นั่งดูที่นั่งนี้เป็นแก้วหรือเป็นเงินหรือเป็นทองหรือเป็นเก้าอี้ธรรมดา
เป็น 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 แก้วเจ้าค่ะ
เป็นแท่งนะ
เป็นแก้วเป็นแท่งๆเหมือนแท่นนะเจ้าค่ะ
เออเป็นแท่นใจ เป็นแท่นเนี่ยเขาเรียกแท่นบรรดุกำพลศิลาอาสน์นะ ที่เราอ่านหนังสือพบอ่ะจำไหม
เจ้าค่ะ
มันดูให้ชัดที่ลูกดูชัดว่าเป็นสีอะไร แก้วแพรวพราวสวยหรือว่าเป็นแก้วด้านๆ
แก้วแพรวๆนะเจ้าค่ะ
สวยมากนะ
เจ้าค่ะ
ท่านปู่ทรงประทับเครื่องทรงอะไรลูก
อันโป เครื่องทรง แบบใส่แบบที่เห็นพระพุทธเจ้าเมื่อกี้นะเจ้าค่ะ
มันเหมือนเหมือนกันนะ
เจ้าค่ะ
สีแท่งเขียวและสีแท่งเหลือง
ท่านเหลืองเจ้าค่ะ
เหลืองเออแต่เหลืองถูกต้องเก่งมาก อันนี้ขึ้นได้ก็เก่งเลย เพราะท่านปู่สีเหลืองแต่ที่เขียวๆนั้นมันเป็นรัศมีจากมงกุฎลงมานะ ถามท่านปู่ท่านปู่ดีใจไหมหลานมาหานะ
ดีใจเจ้าค่ะ
ท่านยิ้มเปล่าลูก
ยิ้มเจ้าค่ะ
มือท่านลูบตัวเปล่า
มือท่าน
แต่ถ้าวางเฉย
ท่านนั่งอยู่
ไปกราบที่ตักท่านเลย เราเป็นหลานนี่
กราบแล้วเจ้าค่ะ
ท่านว่าไง
ท่านมองแล้วท่านยิ้มนะเจ้าค่ะ
แสดงท่านดีใจมาก
ท่านยกมือขึ้นจับหัวแล้วเจ้าค่ะ
เออแล้วไงอีกลูกว่าไปดิ
ท่านย่านั่งอยู่ทางด้าน
เออ
ขวามือของท่านปู่แล้วเจ้าค่ะ
เออ ย่าแต่งตัวสีอะไรลูก
อย่าง สี
ต้องเอาความรู้สึกช่วยเลยนะ
เจ้าค่ะ
เห็นท่านย่าชัดเท่าท่านปู่ไหม
ไม่ชัดเท่าเจ้าค่ะ
ขอบารมีท่านย่าเนี่ยบอกขอขอให้ลูกเห็นให้หลานเห็นชัดอย่างนั้น
ท่านย่าก็แต่งผ้ายก
เออ
สีสี ทอง
ที่ทองนะ
แต่ว่าทองทองไม่เหลืองนะเจ้าค่ะ
อ่า
เป็นยกยก
เป็นแบบพายกธรรมดาใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เออ แล้วเสื้อท่านล่ะ
เสื้อท่าน มีสบายด้วยนะเจ้าค่ะ
อ่า
แต่ว่าใส่เสื้อด้วยนะเจ้าค่ะ
ใส่เสื้อเดี๋ยว
ใส่เสื้อแล้วมีสบายทับอีกเจ้าค่ะ
เออ สวยไหม สาวสาวแล้วแก่
สาวเจ้าค่ะ
เท่าแม่ไหม สาวเหมือนแม่ไหม
เหมือนเจ้าค่ะ
ขนาดเดียวกันนะ
เจ้าค่ะ
เทวดาเขาไม่มีแก่หรอก นี่จะกราบท่าน ท่านย่าสำคัญมากนะ ถ้าท่านปู่ท่านดีใจมากไหม
เจ้าค่ะหันไปกราบท่านแล้วเจ้าค่ะ
เออแล้วท่านว่าไงบ้างท่านทำอะไรบ้าง
ท่านก้มหน้าลงดูนะเจ้าค่ะ
อ่า
ท่านท่านยกแขนขึ้นแล้วเจ้าค่ะ
เนี่ย อ่า
ยกแขนขึ้นจับตรงข้างหลัง ตรงใกล้ๆท้ายทอยลูกเจ้าค่ะ
เออ ท่านตรัสว่าไงไหม
ท่านตรัสว่าดีใจเจ้าค่ะ
ดีใจเลย เขายิ้มเลย
เจ้าค่ะ
หันมาดูแม่เนี่ยเขายิ้มใหญ่เปล่า
ยิ้มใหญ่แล้วเจ้าค่ะ
เนี่ย เออแม่เขาดีใจมากนะ เออแล้วลูกอยากดูอะไรอีกไหม
ตอนนี้เจ้าค่ะ
จ้ะ
ไม่ ตอนนี้ยังไม่ทราบจะดูอะไรแล้วเจ้าค่ะ
ที่ดูนะมันเยอะแต่ อยากจะดูต่อไปหรืออยากจะกลับ เหนื่อยหรือยัง
ไม่เหนื่อยแล้วเจ้าค่ะ
ไม่เหนื่อยเลย ถ้าไม่เหนื่อยก็ขอไปดู สระโปกณีของท่านปู่ให้แม่พาไปกราบท่านปู่ท่านย่าท่านก่อนนะ
กราบเจ้าค่ะ
เออ สระใหญ่ไหม
จะใหญ่เจ้าค่ะ จะมีขอบขึ้นมานะเจ้าค่ะ
อ่า
มีต้นไม้เจ้าค่ะ
เออต้นไม้ต้นอะไรถามแม่ดิ
ต้น
เยอะไหม
ต้นไม้อยู่ขอบสระนะเจ้าค่ะ
ก็เรียกถามแม่ที่ว่าต้นปาริกชาติใช่ไหม ท่านแม่ว่าไง
ท่านแม่บอกว่าใช่เจ้าค่ะ
ใช่เลย
เจ้าค่ะ
ต้นไม้เป็นอะไรลูกเป็นต้นไม้ธรรมดาหรือเป็นต้นไม้แก้วหรือต้นไม้ทอง
ต้นไม้นี่ ไม่ใช่ต้นไม้ธรรมดาเจ้าค่ะ
เออเป็นไง
เพราะว่ามันมันมี มันเป็นต้นไม่สูงนะเจ้าค่ะ
อ่า
แต่ใบโตๆเจ้าค่ะ
อ่า
รอบๆสระมันมีสีเหลืองๆเหมือนทองนะเจ้าค่ะแต่ลูกว่ามีชีวิตนะเจ้าค่ะ
อ่า อ่า
ต้นไม้เนี่ย
ทำไม
เป็นต้นไม้ที่มีชีวิตแต่มันเขียวๆทองๆเจ้าค่ะ
ทำไมสวรรค์เนี่ย ยังมีแพรวพราวหรือว่าใบใบด้านๆธรรมดา
ไม่ด้านเจ้าค่ะ
ไม่ด้านเลย
เจ้าค่ะ
เป็นเป็นแก้วเลย
เจ้าค่ะ ตรงข้างสระ ลูกคิดว่ามีเก้าอี้ด้วยนะเจ้าค่ะ
เนี่ย เออ
เก้าอี้ตั้งอยู่ตัวนึงเจ้าค่ะ เป็นเหมือนม้าหินเจ้าค่ะ
นี่เนี่ยเอาไปเอาไปดูเป็นหินนั่นเป็นแก้วไปดูแน่ๆดิ
เจ้าค่ะ ดูแน่ๆก็ไม่ใช่หินนะเจ้าค่ะ
เป็นอะไรลูก
เป็นแก้วเจ้าค่ะ
เป็นแก้วอย่างนี้
เจ้าค่ะ
ไปลองนั่งดิสบายไหม
นั่งได้เจ้าค่ะ
นั่งได้เลย
เจ้าค่ะ
เออแล้วแม่อยู่ที่ไหนลูก
ท่านแม่นั่งด้วยเจ้าค่ะ
นั่งด้วยเลย
เจ้าค่ะ
ให้แม่ชี้ชมสวนท่านปู่ ท่านปู่มีสวนทั้งหลายสวนเอาสวนใกล้ๆหน่อย นั่งตรงนี้เราเห็นได้ทุกสวนนั่น
ท่านไปท่านแม่ชี้
นี่
ชี้ไปทาง ทางขวานะเจ้าค่ะ
อยากถามแม่ว่าสวนสวนอะไร
เป็น
ชื่ออะไรลูก
สวนชื่ออะไร
อืม
ท่านก็บอกว่าสวนโบกธรณีนี่เจ้าค่ะ
ใช่สวนข้างสระโปกรณีนะ
เจ้าค่ะ
เออสวยไหมต้นไม้มีดอกไหม
ต้นไม้นี่มันเป็น เป็นต้นใหญ่นะเจ้าค่ะ
อ่า
มีพุ่มแผ่กิ่งก้านสาขา
อืม
แล้วก็โคนต้นไม้ก็มีดอกไม้ปลูกอยู่เจ้าค่ะ
ถามแม่ที่บอกว่าที่มีต้นใหญ่สาขาที่ตามหนังสือเขียนว่านันทวันใช่ไหม แม่ว่าไง
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะ
เจ้าค่ะ
ที่มีต้นไม้นี่เรียกว่าสวนจิตรลดาใช่ไหม ที่หนังสือเขาเขียนนะ
ใช่เจ้าค่ะ
ใช่นะ
เจ้าค่ะ
แต่บนนั้นเขาเรียกต้นเขาเรียกสวนปลูกกรณีเพราะว่าอยู่ใกล้สระโปกกรณีนะ
เจ้าค่ะ
สวนนี้เป็นสวนที่ท่านปู่ชอบพาเทวดามาเที่ยว
ร่มรื่นดีนะเจ้าค่ะ
อ่านี่ ลองมีลูกไหม
ข้างล่างลงเจ้าค่ะ
มีลูกไหม ขึ้นมาเอากินทั้งลูกเลยไหม ฮะ <laughs> สวยดีนะ
เจ้าค่ะ
เออให้ท่านแม่พาไปดูที่ประชุมเทวดาลูก ที่นั่นสวย ถึงอย่าง
ถึงแล้วเจ้าค่ะ
สวยไหมมีอะไรบอกมาที่
ที่ประชุมเทวดามีที่นั่งนะเจ้าค่ะ
อืม
สำหรับให้นั่งประชุมนะเจ้าค่ะ
อืม
ที่นั่งสำหรับ ก็นั่งสำหรับพระพุทธองค์มั้งเจ้าค่ะ
ใช่มีเออมี
นั่งอยู่ตรงตรงกลางนะเจ้าค่ะ
อ่า
แล้วก็
เออ
ข้างหลังมีเป็น
นี่
สวนดอกไม้เจ้าค่ะ
รายละเอียด เออดีดีอ่ะ
เป็นสวนดอกไม้ อยู่ ต้นเล็กก็มีนะเจ้าค่ะ
อ่า
ต้นโตเป็นพุ่มๆก็มีเจ้าค่ะ
อ่า
เป็นแถวเจ้าค่ะ
ที่นั่งประชุมเป็นแท่นหรือเป็นเก้าอี้ลูก
เป็น เป็น ไม่ใช่เป็นเก้าอี้นะเจ้าค่ะ
เป็นแบบแท่นนะ
เป็นที่ เป็นที่ขึ้นขึ้นเหมือนธรรมาสน์พระหน่อยๆเจ้าค่ะ
อ่าอ่าใช่ ท่านที่นั่งที่เทวดานั่งหรือที่ที่พระพุทธเจ้านั่ง
ที่พระพุทธเจ้าประทับนะเจ้าค่ะ
อ๋อ ที่ที่เทวดานั่งลูกมีอะไรไหม
ที่เทวดานั่ง มีที่นั่งเฉพาะเฉพาะด้วยเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ตามตำแหน่ง
เจ้าค่ะ
ตามบารมี
อยู่อยู่ด้านหน้าออกมานะเจ้าค่ะ
เวลานี้นอกจากแม่แล้วมีใครไหม นึกนึกที่ว่าเพื่อนเพื่อนหรือพี่น้องที่อยู่ที่ วัดสวรรค์ชั้นนี้ขอให้มาประชุมกันให้หมด อยากจะพบนะ มากันอย่าง
มาแล้วเจ้าค่ะ
เยอะไหม
แยะเจ้าค่ะ
เยอะเลย
เจ้าค่ะ
เออ พวกพวกเพื่อนเพื่อนกับแป้วใครสวยกัน ดู เขาดูความสดใส ใครใสกว่า
เขาใสกว่าเจ้าค่ะ
เขาใสกว่านะเขามาอยู่ก่อนนี่นะเราเพิ่งโดดเข้ามาวันนี้
เจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรไม่ใช่เราก็ใสเท่าเขานะ เขายิ้มแย้มแจ่มใสไหม
ยิ้มเจ้าค่ะ
เขาก็ถามเขาถามว่าดีใจไหมที่แป้วมาได้เนี่ย
ก็บอกว่าดีใจเจ้าค่ะ
ดีใจเลยเออ เออชมไปเรื่อยๆลูกไป มาขึ้นมาได้ดูแท้มันเหนื่อย มีอะไรดูอยู่ไหม
ดูที่นั่งนี้แล้วก็ ดูต้นไม้ แถวนั้น ตอนแรกลูกนึกว่ามีสระอยู่ใกล้ๆนั่นเองไม่ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ใช่นะ
เป็นเขียวๆ เป็นต้นไม้พุ่มๆเตี้ยๆเจ้าค่ะ
เขียว อ่า นี่ เอากลับไปดูวิมานท่านปู่ที่ให้แม่พาไป
ถึงแล้วเจ้าค่ะ
สวยไหม
สวยเจ้าค่ะ
ใหญ่
ช่อฟ้ายาวยาวเจ้าค่ะ
นั่นเลยสี
เจ้าค่ะ
สีอะไรลูก
สีเป็น ยิบยิบยับยับเจ้าค่ะ
นั่นเลยเออ
เจ้าค่ะ ช่อฟ้ายาวจังเลยนะเจ้าค่ะ
นั่นเลยเออไม่เหมือนบ้านเรานะ
เจ้าค่ะ
ดูมีมีกี่ชั้นถามแม่มีกี่ชั้น
ถาม ถามท่านแม่เจ้าค่ะ
อ่าถามแม่
ว่า
ว่า
อะไรมีกี่ชั้นเจ้าค่ะ
เมื่อวิมานของท่านปู่เนี่ยมีกี่ชั้น ดูนับไม่ไหวหรอก
เจ้าค่ะ สอน สอนกันเจ้าค่ะ
เยอะใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เออสวยไหม
สวยเจ้าค่ะ
เออ ดูได้ทั่วๆดิชมได้ทั่วๆอยากมานานนั้นมามาเดินให้มันเหนื่อยเลย
เจ้าทั่วข้างด้านหน้า มีศาลา สำหรับนั่งเล่นด้วยนะเจ้าค่ะ
อ่า
ศาลานี้ มี มีเสา มีเก้า มีม้านั่งนะเจ้าค่ะ
เสาเป็นอะไรลูกเป็นแก้วเป็นทอง
เสา เป็นแก้วเจ้าค่ะ
เออ มานั่ง
ม้านั่งก็เป็นแก้วเจ้าค่ะ
เป็นแก้วเลย
เจ้าค่ะ
เขาขอชมดูห้องประทับของท่านปู่ดิ ถ้าเป็นหลานเข้าได้ให้แม่พาไป สวยไหม
ตอนนี้เจ้าค่ะ
อ่า
มี มีม่านด้วยนะเจ้าค่ะ
ไม่ใช่ใช่เออมีแล้ว
มีม่าน ข้างใน พอเข้าไปข้างในแล้วก็มีม่านที่จะเข้าไปห้องข้างในอีกเจ้าค่ะ
เออ
ม่านสีทองนะเจ้าค่ะ
นั่นที่ทองเลย
เจ้าค่ะ
ต่อไปอีก
ท่านปู่ท่านย่านั่งอยู่
เออเข้ากราบท่าน
เจ้าค่ะ
ห้องท่านน่ะเขาเข้ายากนะถ้าไม่ใช่ลูกใช่หลานนะเข้าไม่ได้หรอก
เจ้าค่ะ ข้างในนั้นจงคงเข้าไปอีกใช่ไหมเจ้าค่ะ
เออเข้าไปอีกเอานะ
ท่านปู่ท่านย่าอยู่ข้างนอกเจ้าค่ะ
เออ
ไม่เข้าแล้วเจ้าค่ะ
ไม่เข้าเลยให้อยู่กับท่านกันแล้วกันนะ
เจ้าค่ะ
เออ นั่นดึกมากแล้วลาท่านกลับนะวันหลังก็เที่ยวใหม่นะ
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวก่อนจะกลับเข้าไปพระจุฬามณีเดี๋ยวก่อนลาท่านปู่ท่านย่าท่านก่อนให้ท่านแม่พาไปลาพระพุทธเจ้า
เจ้าค่ะ
เออ
ถึงแล้วเจ้าค่ะ
นั่นแหละเลยแล้วสวยขึ้นไหม
เจ้าค่ะ
สว่างขึ้นไหม
คล้ายเดิมเจ้าค่ะ
แค่เดิมเลย
เจ้าค่ะ
เห็นนมัสการท่านนะ แล้วก็หันไหว้ท่านแล้วก็หันมาไหว้พระสงฆ์นะ แล้วตั้งใจว่าข้าพเจ้าพระพุทธเจ้าขอมาพระนิพพานชาตินี้ ขึ้นชื่อว่าการห่วงใยในขันธ์ห้าก็ดีทรัพย์สินก็ดีจะไม่มีจะแก่พวกข้าพเจ้าอีก แล้วขอพรจากพระองค์พระองค์ทรงยกพระหัตถ์หรือเปล่า
ยกเจ้าค่ะ
เนี่ยได้ให้พรกราบท่านนะลูกนะ เอากราบได้แล้วนะ